ๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประเภทของดินกันนะครับ น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าดินที่เราเห็นกันอยู่ในแต่ละวันนั้นมีกี่ประเภทกันนะ น้องๆพร้อมที่จะไปหาคำตอบพร้อมๆกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เมื่อหินและแร่ธาตุสลายตัวผสมกับฮิวมัส จึงกลายเป็นเม็ดดิน โดยเม็ดดินเหล่านี้จะมีขนาดไม่เท่ากัน ขนาดเล็กที่สุดคือดินเหนียว ขนาดกลางเรียกทรายแป้ง และขนาดใหญ่เรียกว่าเม็ดทราย โดยเนื้อดินจะมีเม็ดทั้ง 3 ชนิดผสมกันอยู่ในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดดินที่มีประเภทและลักษณะ 3 ชนิดใหญ่ ๆ คือ ดินเหนียว ดินทราย และดินร่วน โดยดินทั้ง 3 ประเภทนี้ก็มีสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ เรามารู้จักทั้ง 3 ประเภทกันดีกว่านะครับ ดินเหนียวเป็นดินที่มีสีน้ำตาล เนื้อดินละเอียด เมื่อเปียกแล้วมีความยืดหยุ่น สามารถปั้นเป็นก้อนหรือคลึงเป็นเส้นยาวๆ จับยืดได้และจะเหนียวเหนอะหนะติดมือ อุ้มน้ำได้ดี จึงทำให้น้ำซึมผ่านได้ยาก และระบายอากาศได้ยากเช่นกัน เหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าวเพราะเก็บน้ำได้นาน ดินร่วนเป็นดินที่มีเนื้อดินค่อนข้างใหญ่กว่าดินเหนียว เนื้อละเอียดปานกลาง นุ่มมือ ระบายน้ำได้ดีปานกลาง ในธรรมชาติมักไม่ค่อยพบดินชนิดนี้มากนัก แต่จะพบดินที่มีเนื้อดินใกล้เคียงกันมากกว่า เป็นดินที่มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม เนื่องจากมีฮิวมัสอยู่ สีของดินจะทำให้เราทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ปริมาณอินทรีย์วัตถุที่ปะปนอยู่และแปรสภาพเป็นฮิวมัสในดิน ทำให้สีของดินต่างกัน ถ้ามีฮิวมัสน้อย สีจะจางลงมีความอุดมสมบูรณ์น้อย จัดเป็นเนื้อดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก พืช ผักและผลไม้ต่างๆ ดินทรายเป็นดินที่มีสีน้ำตาลอ่อน มีทรายปนอยู่มาก จึงทำให้มีเนื้อดินหยาบ เม็ดดินใหญ่ ไม่เกาะกัน น้ำและอากาศซึมผ่านได้ง่าย มีความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำ มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะธาตุอาหารในดินน้อย จึงไม่เหมาะกับการปลูกพืชทั่วไป แต่เหมาะกับพืชที่ต้องการน้ำน้อย และมีความอดทนสูง เช่น มะพร้าว มันสำปะหลัง ตะบองเพชร เอาเลยครับน้องๆ เรามาทำการทดลองสนุกๆกันดีกว่านะครับ การทดลองนี้มีชื่อว่าน้ำซึมผ่านดิน เอาเลยครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์การทดลองกันเลยครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับ ดินทั้ง 3 ประเภทได้แก่ดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย พลั่วตักดินขนาดเล็ก 1 เล่ม กรวยการทดลอง 3 อัน บีกเกอร์พลาสติกขนาด 100 มิลลิลิตร 3 อัน น้ำ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์การทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะครับ
วิธีการทดลอง ให้น้องๆสังเกตสีของดินแต่ละประเภท เมื่อสังเกตแล้ว ให้น้องๆจับดินทั้ง3ประเภท แล้วสังเกตเพื่อบันทึกผลในผลการทดลอง หลังจากนั้นนำกรวยไปใส่ในบีเกอร์ จากนั้นนำสำลีมาใส่ในกรวยเพื่อป้องกันไม่ให้ดินหล่นลงไปในบีเกอร์ เมื่อจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้น้องๆตักดินทั้ง3ประเภท ไปใส่ในกรวยที่อยู่ในบีเกอร์ทั้ง3อันครับ เมื่อใส่ดินทั้ง3ชนิดลงในกรวยแล้ว ให้น้องๆเทน้ำลงไปในดินที่อยู่ในกรวยทั้ง3ชนิด แล้วสังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างเลยครับน้องๆ หลังจากที่ได้ดูผลการทดลองแล้ว ตรงกับที่น้องๆได้สังเกตไหมครับ จากการทดลองเราสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ ดินเหนียวเป็นดินที่มีเนื้อละเอียดที่สุด รองลงมาก็คือดินร่วนและดินทรายตามลำดับ และนอกจากนี้น้ำสามารถไหลผ่านได้ดีในดินทราย รองลงมาคือดินร่วนและดินเหนียวตามลำดับ สรุป เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้น้องๆก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าดินนั้นมีทั้งหมด 3 ประเภท นั่นก็คือดินเหนียว ดินร่วนและดินทราย โดยดินทั้ง 3 ประเภทนี้จะมีสมบัติที่แตกต่างกันดังนี้ครับ ดินเหนียวเป็นดินที่มีก้อนเนื้อละเอียด เมื่อเปียกแล้วมีความยืดหยุ่น อุ้มน้ำได้ดี จึงทำให้น้ำซึมผ่านได้ยากและระบายอากาศได้ยากเช่นกันครับ ดินร่วนเป็นดินที่มีเนื้อดินค่อนข้างใหญ่กว่าดินเหนียว เนื้อละเอียดปานกลาง นุ่มมือ ระบายน้ำได้ดีปานกลาง เป็นดินที่มีสีดำ เพราะมีฮิวมัสอยู่ ดินทรายเป็นดินที่มีสีน้ำตาลอ่อน เนื้อดินหยาบ เม็ดดินใหญ่ ไม่เกาะกัน น้ำและอากาศซึมผ่านได้ง่าย มีความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องประเภทดินไปแล้ว น้องๆ สนุกกันไหมครับคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับดินอีก น้องๆ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ